สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกาครับวันนี้นะฮะมี case study มาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับการได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เสมอครับเราเห็น portfolio ของคนที่ทำได้จริงครับเราเห็นพอร์ตของคนที่เกษียณจากการลงทุนในหุ้นอเมริกาได้จริงครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสนใจที่จะทำตามถูกไหมครับผมลงทุนในหุ้นอเมริกานะครับอย่างหนึ่งเลยที่ตระหนักอยู่เสมอนะครับว่าสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดครับที่ตั้งใจลงทุนมาทั้งหมดผมจะต้องมั่นใจว่าจะส่งผ่านถึงคนข้างหลังได้นะครับก็เลยทำให้มี episode หลายๆ episode ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับซึ่งมีเพื่อนเราอยู่ท่านหนึ่งนะครับทักเข้ามาในเพจ Facebook ของผมฮะขออนุญาตเรียกพี่ท่านนี้ว่าพี่เพนละกันนะครับเป็นนามสมมุตินะฮะพี่เพนได้เจอกับคลิปแรกของช่องนี้นะครับก็คือคลิปที่ทำเกี่ยวกับหุ้นปันผลนะครับพี่เพนก็มีความสนใจนะครับแล้วก็ไล่ดูคลิปมาเรื่อยๆนะครับจนมาเจอคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปคลิปนี้นะครับเมื่อเราเสียชีวิตแล้วหุ้นของเรานั้นไปไหนอ่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมไลฟ์ไปใครที่สนใจนะครับหลังจากจบคลิปนี้ครับไปดูได้ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายของคลิปนะครับพี่เพนทักมาหาผมครับว่าขอบคุณมากๆเลยครับที่ทำช่องที่มีประโยชน์แบบนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีเลยครับและพี่เพนยังแชร์ต่ออีกนะครับว่าคลิปเมื่อเราเสียชีวิตแล้วไปไหนเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่ทิ่มแทงใจของพี่เพนมากๆนะครับแล้วก็พี่เพนงั้นก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆนะฮะและก็อนุญาตให้ผมมาแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งพี่เพนและผมนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ตระหนักถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการลงทุนในหุ้นนะฮะขอเล่าแบบรวบรัดตัดตอนแล้วกันนะครับว่าพี่เพนนั้นเป็นคนไทยที่ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ได้แต่งงานกับสามีนะครับที่เป็นคนอเมริกันแล้วครับมีลูกด้วยกันอยู่หนึ่งคนนะครับสามีพี่เพนนะครับเป็นเทรดเดอร์แบบ full time เลยนะครับเทรดเดอร์ก็คือว่าหาเงินนะครับจากการซื้อขายทำกำไรระยะสั้นนะครับซึ่งต้องใช้ skill สูงมากๆเลยนะฮะส่วนพี่เพนครับก็ไม่ได้ทำงานนะครับซึ่งสามีดูแลพี่เพนได้เป็นอย่างดีนะฮะพี่เพนนั้นก็ทำงานเป็นแม่บ้านนะครับส่วนลูกชายนะครับก็ไปเป็นศิลปินนะครับเกี่ยวกับงาน art นะครับก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะฮะก็เขาก็มีชีวิตของเขานะครับไปตามเส้นทางครับแล้วก็หลงไหลในทางด้านศิลปะนะครับชีวิตของพี่เพนนั้นสุขสบายดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับจนมาวันหนึ่งนะฮะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับซึ่งสามีได้ประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตเราตัดภาพไปยังตอนที่พี่เพนนะครับได้รับพอร์ตสืบทอดนะครับมาจากสามีนะครับพี่เพนนะฮะซึ่งเป็นแม่บ้านอย่างเดียวนะครับไม่มีความรู้ทางด้านการลงทุนเลยนะครับเข้าไปเช็คในพอร์ตนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเหมือนกับเจออะไรที่ไม่รู้จักนะครับเพราะว่าในหุ้นนั้นพี่เพนใช้คำว่าไม่รู้จักหุ้นที่สามีเก็บเลยนะครับก็เนื่องจากว่าสามีเพนนะครับเป็นเทรดเดอร์ด้วยนะครับเขาเล่นสั้นนะครับซื้อถูกขายแพงนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องคำนึงถึงหุ้นมูลค่าอยู่แล้วครับใช้ skill นะครับในการทำกำไรพี่เพนนะครับก็ได้ไปปรึกษาลูกชายนะครับว่าจะทำอย่างไรกับหุ้นเหล่านี้ดีนะครับซึ่งลูกชายนั้นก็หาเงินได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ที่จะสนใจเกี่ยวกับทางด้านการลงทุนมากมายสักเท่าไหร่นะครับประจวบกับพี่เพนบอกว่าตอนนั้นคือเขาติดงาน exhibition นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะยุ่งมากเลยนะครับพี่เพนก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับก็มีการปรึกษากับทางเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเพื่อนบ้านนี่ก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ก็ได้นะครับก็เลยบอกกับพี่เพนว่าถ้าจะให้หุ้นมูลค่ามันเพิ่มนะครับก็ต้องเก็บในระยะเวลาที่ยาวนะครับแต่ว่า หุ้นในพอร์ตนะครับไม่ใช่หุ้นที่เหมาะสำหรับเก็บยาวนะครับเป็นหุ้นที่เป็น penny stock นั้นเลยนะครับ penny stock ก็คือหุ้นที่ต่ำกว่าดอลลาร์นะครับหรือว่าไม่เกินห้าดอลลาร์ไม่เกินสิบดอลลาร์ซึ่งมีความเสี่ยงมากๆครับหุ้นเหล่านี้ครับพื้นฐานไม่ดีและเนื่องจากหุ้นถูกนะครับสามารถที่จะโดนปั่นโดยนักลงทุนเก่งๆในตลาดหุ้นอเมริกาได้นะครับระยะเวลาผ่านไปครับดันมาเจอช่วงวิกฤตนะฮะเงินเฟ้อครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วนะฮะหุ้นนั้นร่วงลงเป็นเทกระจาดเลยนะครับทีนี้ครับพี่เพนไม่ได้มีความรู้ทางด้านการลงทุนนะครับพี่เพนใช้คำพูดบอกว่าเงินนั้นแทบจะหายไปเกือบหมดเลยนะครับและด้วยความที่ตกใจนะครับพี่เพนก็ panic sell นะครับก็คือขายไปเลยนะครับขายหมดทั้งพอร์ตเลยฮะเหลือไว้กลับมาเป็นเงินสดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับจากพอร์ตใหญ่มหาศาลนะครับที่สามีพี่เพนทิ้งไว้ให้ก็แทบจะไม่เหลือเลยนะครับพี่เพนบอกอย่างนั้นนะครับจนพี่เพนมาเจอกับช่องของเราเนี่ยแหละครับเลยบอกว่าน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้นะครับก็จะได้มีความรู้ทางด้านการลงทุนนะฮะจะได้รู้ว่าหุ้นอะไรคืออะไรนะครับและก็จะควรเก็บแบบไหนกันแน่นะครับพี่เพนบอกว่าคลิปหุ้นปันผลนั้นมีความหมายมากเลยนะครับเสียดายที่เจอกันช้าไปครับเพราะว่าถ้าพี่เพนรู้ก่อนนะครับพี่เพนจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับไปซื้อหุ้นปันผลเก็บแทนเพื่อการเกษียณในท้ายที่สุดนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆมีคำถามที่ลึกซึ้งอะไรมากกว่านี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมก็เกรงใจพี่เพนเหมือนกันนะครับบางทีมีคำถามก็อาจจะไม่ได้ถามนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นคำถามที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับอาจจะ sensitive เกินไปนะครับก็เลยโอเคครับอย่างน้อยเราเอาแค่แก่นนะฮะเอาแค่แก่นที่มันมีประโยชน์ต่อพวกเราครับนำมาประยุกต์นำมาคิดนะครับว่าเราควรจะจัดการยังไงกับพอร์ตของเราต่อไปนะครับต้องขอบคุณ case study ของพี่เพนมากๆเลยครับพวกเราควรจะตระหนักอะไรบ้างนะครับจาก case study ของพี่เพนนะฮะผมสรุปออกมาให้หกข้อนะครับข้อแรกนะครับต้องบอกคนในครอบครัวนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินทุกอย่างที่เพื่อนๆมีนะฮะไม่บอกไม่ได้เลยนะครับดูอย่าง case study นะครับของสามีพี่เพนนะครับไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะครับมันไม่มีใครคาดคิดหรอกครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องบอกคนใกล้ตัวครับคนข้างๆนะฮะหรือบอกคนที่เราไว้ใจได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีครอบครัวนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะมีพอร์ตไหนนะครับไม่ว่าจะมีทองคำมีอสังหาที่ไหนบ้างแล้วก็ในตู้เซฟธนาคารนั้นเก็บอะไรไว้บ้างจำเป็นจะต้องบอกให้หมดจริงๆนะครับข้อหนึ่งสำหรับตัวผมนั้นได้จัดเตรียมหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดอะไรกับผมนะครับแน่นอนว่าคนข้างหลังของผมนั้นจะได้รับทุกอย่างที่เป็นของผมนั้นแน่นอนนะครับข้อสองนะครับแชร์ความรู้ให้กับคนใกล้ตัวเหล่านั้นนะครับห้ามคิดว่ามันยากนะครับถ้าใครไม่ชอบก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันง่ายนะครับผมยกตัวอย่างภรรยาของผมแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ชอบทางด้านการลงทุนมากนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมมีวิธีที่จะทำให้ถ้าเกิดอะไรกับผมขึ้นนะครับก็สามารถที่จะจัดการได้อย่างง่ายดายนะครับคือในพอร์ตหลักนะครับผมมีการจัดเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้คือจัดเรียงมาเป็นสามพอร์ตย่อยนะครับที่อยู่ในพอร์ตหลักนะครับอย่างแรกก็คือหุ้นเติบโตนะครับอย่างที่สองก็คือหุ้นปันผลนะครับและอย่างที่สามก็คือหุ้นที่ผมไว้ใช้ซิ่งนั่นเองนะครับก็คือใช้ศึกษาแหละครับว่าพวกหุ้นเติบโตหรือว่าหุ้นซิ่งอะไรพวกนี้นะครับจะมีการเติบโตอะไรยังไงครับอันนี้ก็ว่ากันนะครับไว้ศึกษาสามารถที่จะรับความเสี่ยงสูงได้นะครับเงินหายได้ประมาณนั้นครับเพราะว่าถ้าพอร์ตเพื่อนๆโตมากพอเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุได้นะครับเออมันจะมีกำไรมากพอที่จะรับความเสี่ยงได้สูงขึ้นนะครับผมบอกกับภรรยาไว้เลยครับว่าพอร์ตที่เป็นหุ้นเติบโตครับกับพอร์ตที่เป็นหุ้นปันผลครับห้ามขายเด็ดขาดนะครับเก็บไว้ยาวๆนะฮะจนตัวเองเกษียณได้เลยนะครับจนถึงรุ่นลูกไปได้เลยครับแล้วก็ผมย้ำเลยว่า สอง พอร์ตตัวนี้นะครับส่งให้ลูกด้วยนะครับจะต้องถึงมือลูกนะฮะห้ามขายเด็ดขาดถ้าผมเป็นอะไรไปครับในส่วนของพอร์ตที่สามครับก็คือพอร์ตซิ่งนะฮะพอร์ตซิ่งอันนี้ผมบอกภรรยาว่าตัวไหนนะครับที่ทำกำไรฮะให้ขายทั้งหมดเลยส่วนที่ไม่ทำกำไรนะครับก็ลองดูครับจะเก็บก็ได้นะฮะหรือจะขายออกไปเลยก็ได้นะครับไม่แคร์เพราะว่าผมเน้นที่สองพอร์ตแรกนะครับก็คือเติบโตกับปันผลนะครับเดี๋ยวจะโยงไปถึงข้อที่สามนะครับแต่ข้อที่สองต่ออีกนิดนึงครับนอกจากที่จะแชร์ความรู้นะครับให้กับคนใกล้ตัวเราแล้วครับอีกคนหนึ่งที่จะต้องแชร์นะครับก็คือลูกๆของเพื่อนๆเองนะครับในส่วนของคนที่มีครอบครัวนะครับอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะครับยังไงพอร์ตเราก็ถึงลูกได้นะครับคนที่ไม่มีความรู้ครับมีตัวอย่าง case study มากมายครับต่อให้เงินมีมากเท่าไหร่ครับถ้าไม่มีความรู้ทางด้าน financial management นะครับไม่มีความรู้ทางด้าน investment มีโอกาสที่จะหมดได้เหมือนกันนะครับผมเชื่อครับว่าเราคงจะไม่ได้อยากให้ลูกหลานของเราจะต้องตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นแน่นอนนะครับก็แชร์ความรู้ทางด้านการลงทุนนะครับให้ลูกๆของเพื่อนๆนะครับแต่คนนึงน่ะที่จะต้องรีบแชร์เลยก็คือคนข้างกายของเพื่อนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยู่แล้วเนี่ยคนนี้แหละครับจะเป็นคนที่ต้องส่งต่อความรู้นะครับไปถึงลูกด้วยนะครับธรรมชาติของคนเราฮะเข้าใจได้ครับว่าไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบครับแต่ก็เนี่ยทำแบบผมครับทำทุกอย่างให้มันง่ายครับแบ่งแยกเป็นแค่สามเท่านั้นเองนะครับตัวไหนขายตัวไหนอยู่นะครับก็จัดการบอกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับและก็โยงมาถึงข้อที่สามนะฮะที่ลิงก์กันครับเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าทำไมผมถึงชอบเก็บหุ้นใหญ่นะครับและทำไมผมถึงไม่ชอบที่จะขายหุ้นออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนเรานั้นมีความคิดไม่เหมือนกันนะครับต่อให้ชอบเหมือนกันครับอย่างไรก็ไม่มีวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้งหมดนะครับคือผมได้ตระหนักถึงตรงนี้แหละนะครับว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยนะครับคนที่จะมาดูแลเราต่อเนี่ยนะฮะซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีความรู้หรือความสนใจทางด้านการลงทุนมากนะครับเราคงจะต้องเก็บหุ้นอะไรที่ดูแลง่ายนะครับที่เขารู้จักที่มีโอกาสที่จะปล่อยไว้เฉยแล้วก็เติบโตได้เองในอนาคตนะครับหุ้นใหญ่ระดับโลกนะครับต่อให้เพื่อนๆนั้นเข้าผิดจังหวะนะครับไปเข้าดอยนะครับไป ดี ซี เอ ขาขึ้นแล้วโดนทิ้งไว้อยู่กลางดอยนะฮะแต่ในท้ายที่สุดครับผมเชื่อว่าถ้าหุ้นนั้นเนี่ยเพื่อนๆเลือกได้ถูกตัวนะครับแต่ว่าผิดจังหวะอย่างไรก็ตามนะครับในท้ายสุดครับเมื่อเวลานานพอครับหุ้นก็จะกลับมาทำกำไรได้เองนะครับนี่คือเป็นข้อดีนะครับสำหรับหุ้น Mega Cap หุ้นใหญ่ๆนะหุ้นยักษ์ต่างๆครับหุ้นที่เป็นเจ้าตลาดหุ้นที่เป็นอันดับหนึ่งในแต่ละอุตสาหกรรมนี่แหละครับผมทำไมถึงชอบเก็บหุ้นเหล่านี้นะครับไว้ยืนพื้นในพอร์ตนะครับเพราะว่าผมคิดเผื่อไปถึงตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วตามประสบการณ์ที่ผ่านมาครับผมผิดพลาดจังหวะมาเยอะมากๆเลยครับในส่วนของการเข้าหุ้นใหญ่แต่มาณตอนนี้ครับทุกอย่างมันพิสูจน์หมดแล้วครับว่าผมสามารถทำกำไรได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกหุ้นเลยฮะที่เข้าผิดจังหวะนะครับทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดแล้วครับเพื่อนๆแต่อย่างน้อยครับมันก็เสี่ยงน้อยลงกว่าหุ้นอื่นๆเยอะนะครับข้อสี่ครับอันนี้ผมค่อนข้างกระอักกระอ่วนเหมือนกันนะครับในการที่จะแชร์ความคิดของผมนะครับแต่ผมหวังดีนะครับไม่มีเจตนาใดๆจะว่าร้ายสายนักลงทุนท่านอื่นเลยนะครับจริงๆสาบานได้เลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นนักลงทุนครับสายเก็บสั้นนะฮะสายทำกำไรระยะสั้นนะครับสายที่ต้องใช้ skill สูงๆนะครับหรือว่าสายหุ้นเติบโต จ๋าๆเลยนะฮะแบบว่าไม่มีปันผลอะไรเลยฮะสายหาหุ้นนะฮะเล็กๆนะครับเพื่อที่จะทำกำไรอะไรประมาณนี้แหละครับผมอยากให้เพื่อนๆเหล่านี้นะครับเปิดอีกสักหนึ่งพอร์ตนะครับแล้วก็แบ่งกำไรนะครับที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยนะฮะเก็บหุ้นปันผลไว้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดอะไรที่มันผิดพลาดจริงๆนะฮะเพื่อนๆไม่ได้ระบุพินัยกรรมหรือเพื่อนๆไม่ได้มีโอกาสที่จะสอนคนใกล้ตัวหรือคนข้างหลังนะครับเกิดอะไรขึ้นมานะฮะพอร์ตที่เป็นทำกำไรระยะสั้นนะฮะแบบสามีของพี่เพนเห็นไหมครับว่ามันต้องใช้ skill นะครับมันไม่มีใครสามารถที่จะแทนหน้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่ส่งต่อกันไม่ได้นะฮะมันเป็นเรื่องของทักษะครับแล้วก็ประสบการณ์การตัดสินใจเยอะแยะไปหมดเลยครับคนที่จะเข้ามาทดแทนนะครับต้องมีเหล่านี้นะฮะซึ่งมันหาได้ยากนะครับสำหรับคนข้างกายของเรา ซึ่งพี่เพนเขาก็บอกเองนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะฮะเขาจะเก็บหุ้นปันผลนะครับหรือถ้าย้อนไปได้เนี่ยถ้าเขาคุยกับสามีเรื่องลงทุนบ่อยมากกว่าที่เป็นมานะครับก็จะบอกให้สามีนั้นแบ่งเงินไปลงทุนหุ้นปันผลบ้างนะครับเพราะหุ้นปันผลนั้นมันสร้าง Passive Income ได้ครับแค่สะสมไปเรื่อยๆครับเลือกหุ้นให้ดีฮะหุ้นปันผลเติบโตระยะยาวๆครับราคาก็ขึ้นปันผลก็ขึ้นด้วยนะครับเราสามารถที่จะเกษียณได้นะครับใครที่เน้นสายเติบโตทำกำไรระยะสั้นนะฮะผมอยากจะให้ตระหนักอีกสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้บอกให้เปลี่ยนหรืออะไรนะฮะแค่ว่าเอากำไรของเพื่อนนะครับไปสร้างพอร์ตหุ้นปันผลไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วนะฮะที่เพื่อนๆสร้างครับยังไงก็เพื่อนๆได้กับตัวด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็มีอะไรที่สำรองไว้ให้กับคนข้างหลังด้วยนะครับไม่มีอะไรจะเสียเลยนะฮะแค่อาจจะกำไรครับได้ไม่เท่ากับที่เพื่อนๆหามันแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ในระยะยาวครับเราต้องคิดถึงสิ่งที่ไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใครที่บอกว่าเตรียมไว้แล้วทุกอย่างสามารถที่จะจัดการปัญหานี้ได้โอ้อันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากเลยครับข้อที่ห้านะครับก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับหุ้นเล็กหุ้นน้อยๆครับหุ้น penny stock นะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้นะครับก่อนที่จะเริ่มลงทุนหรือก่อนที่จะตัดสินใจนะครับอย่าเชื่อคนอื่นเด็ดขาดนะครับเราสามารถที่จะฟังข้อมูลจากคนอื่นได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเราต้องนำกลับมาคิดนะครับผมบอกเพื่อนๆอยู่เสมอนะครับว่าเวลาฟังผมไปแล้วครับจะต้องกลับมาคิดและวิเคราะห์อีกทีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะเพราะสุดท้ายไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบการขาดทุนของเพื่อนๆได้เลยนะครับใครจะพูดอะไรก็ตามครับเพื่อนๆผมอยากจะฝากไว้นิดนึงถ้าเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนอะไรครับหรือว่าถ้าเราได้เก็บอะไรจากคำพูดจากประโยคครับหรือจากการรับฟังนะถ้ามีดีเอามาประยุกต์ได้อ่านมันก็เอามาใช้ได้นะครับแต่แล้วก็ตามครับที่คิดว่าเออมันไม่เข้ากับเราเลยนะครับเพื่อนๆก็กองมันไว้ตรงนั้นแหละนะครับผมคนเราไม่เหมือนกันครับความคิดไม่เหมือนกันครับสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่แล้วครับลองหันกลับไปดูครับว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะครับพอร์ตของเพื่อนๆนั้นมีโอกาสที่จะเกษียณได้หรือเปล่าถ้าเรายังดำเนินวิธีการเป็นแบบนี้อยู่นะครับและเรามีความสุขกับเส้นทางแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าทุกอย่างตอบได้ว่ามันโอเคครับก็ keep going ครับเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าใครจะพูดอะไรครับหุ้นนู้นไม่ดีหุ้นนี้ไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเราศึกษาแล้วเรามั่นใจเรารับความเสี่ยงได้นะครับก็ลุยเลยครับเพื่อนๆเพราะสุดท้ายแล้วครับบุคคลเหล่านั้นครับก็ไม่มีใครมารับผิดชอบเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าเงินทุกอย่างครับเพื่อนๆจะต้องเป็นคนที่ รับผิดชอบเองครับเขาไม่มาอยู่ดูแลพวกเราด้วยนะฮะมีแค่เพื่อนๆแล้วก็คนข้างหลังของเพื่อนๆแค่นั้นเองนะครับศึกษาให้ดีครับหาความรู้อยู่ตลอดครับแล้วก็มีการวางแผนที่ดีนะครับเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่ครับแล้วก็มีการรีวิวผลงานนะครับถามตัวเองด้วยครับว่าเรามีความสุขหรือเปล่าตรงนี้จะสำเร็จได้จริงๆหรือเปล่าประมาณนี้นะครับข้อหกข้อสุดท้ายครับเริ่มต้นวันนี้เลยครับสำหรับใครที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับจะลงทุนตอนนี้ดีหรือเปล่าครับผมก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นตอนนี้ได้เลยนะครับสามีของพี่เพนนะครับระยะเวลาที่เขาเป็นเทรดเดอร์มานะฮะถ้าเขาแบ่งพอร์ตสักพอร์ตหนึ่งนะเล็กๆน้อยๆครับไปเก็บหุ้นปันผลบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมูลค่ามหาศาลแล้วพี่เพนอาจจะไม่ต้องขายหุ้นนี้ก็ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าพี่เพนเอามาดูรีวิวใช่ไหมครับจะเห็นว่าต่อเดือนนั้นสามารถที่จะสร้าง Passive Income ได้ครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับพอร์ตนั้นเลยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนการตัดสินใจของพี่เพนก็ได้ครับและตลาดหุ้นอเมริกาครับถ้ายิ่งหุ้นดีๆนะฮะหุ้นปันผลดีๆหุ้นปันผลเติบโตนะครับระยะเวลานั้นมีผลมากๆครับยิ่งเพื่อนๆรอเวลาครับราคาก็จะยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับลงทุนตอนนี้นะครับเก็บในระยะยาวครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ก็ติดตามกันมาครับหรือนักลงทุนที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะครับก็โชคดีแล้วครับที่พวกเรามาเจอกันนะครับที่พวกเรานั้นมีความรู้ทางด้านการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับเทียบกับประชากรทั้งโลกนี้พวกเราเป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นครับที่ต้องถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะเกษียณรอดได้นะครับใครที่ยังขาดทุนอยู่ครับก็ให้กำลังใจกันเยอะๆครับใครที่ยังพอร์ตยังเล็กอยู่ครับก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะครับขอบคุณตัวเองครับคิดถึงคนข้างหลังครับคิดถึงตัวเองเยอะๆรักตัวเองนะครับก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งครับเราจะต้องขอบคุณตัวเองมากกว่านี้ครับเมื่อตอนที่เราทำงานไม่ไหวครับแล้วเรามองดูพอร์ตของเราครับต้องขอบคุณตัวเองเมื่อตอน ยี่สิบ ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ครับที่โอ้โหเราทนเก็บพอร์ตนะครับเก็บหุ้นมาตั้งนานครับจนที่มันเริ่มออกดอกออกผลแล้วครับทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะเกษียณรอดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าการเกษียณได้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่เพื่อนๆที่จะได้รับผลประโยชน์นะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องไปเป็นภาระของใครอีกด้วยนะครับไม่ต้องเป็นภาระของลูกอ่าประมาณนั้นนะฮะแล้วผมบอกเลยนะครับว่าการที่เราไปเป็นภาระของใครนะครับไม่ใช่คนเหล่านั้นที่จะลำบากนะครับที่จะตะขิดตะขวงใจมันเป็นตัวเราด้วยนะครับเราคงจะต้องรู้สึกแบบนอยนะครับว่าโอ้โหทำงานมาทั้งชีวิตนะครับทำไมถึงแก่ตัวไปแล้วเกษียณไม่ได้ครับไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจไม่ได้ใช้ชีวิตจะซื้อจะกินอะไรก็ได้จะเที่ยวที่ไหนก็ได้ความฝันตอนวัยทำงานตอนหนุ่มสาวนั้นแทบลืมจะไปหมดแล้วครับมันไม่มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะฮะบั้นปลายชีวิตก็ไม่รู้จะไปทางไหนครับไม่มีจุดหมายเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมบอกกับตัวเองมาเสมอครับเราจะไม่มีวันนั้นเด็ดขาดครับมันไม่แฟร์กับชีวิตเราเลยครับเกิดมาทำงานหนักขนาดนี้แล้วบั้นปลายเกษียณไม่ได้สิ่งที่จะปกป้องเราได้ครับก็คือการสร้าง Passive Income อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเดินหน้ากันต่อไปครับสร้างเครื่องผลิตเงินครับให้พวกเราได้สามารถเกษียณรอดนะครับทั้งตัวเองแล้วก็คนข้างหลังนะครับเน้นการลงทุนระยะยาวครับอย่าแสวงหากำไรชั่วคราวที่มันเกษียณไม่ได้นะครับอยากจะฝากไว้อดทนมีวินัยสม่ำเสมอครับหาความรู้ให้ตัวเองครับติดตามข่าวสาร มุ่งมั่นให้กำลังใจตัวเองครับและเราจะไปถึงสู่อิสรภาพทางการเงินได้อย่างแน่นอนครับตัวอย่างมีให้เห็นหลายคนมากๆครับรุ่นพี่ของเรานะครับทั่วโลกเลยนะครับติดตามช่องนี้กันต่อไปนะครับเพื่อนๆผมจะเอาข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้เพื่อนๆครับอัปเดตมีอะไรดีจะอัปเดตทั้งหมดครับเพราะว่าผมคิดว่าความรู้คือกุญแจในการตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับจะฝากขอบคุณพี่เพนด้วยนะครับที่พี่บอกว่าขอบคุณผมนะครับผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่มากเหมือนกันครับที่ให้ case study แบบนี้มาทำให้ผมได้มั่นใจขึ้นมาอีกครับว่าสิ่งที่ผมตระหนักมาตลอดเวลาครับคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับที่ผมจะต้องทำและสิ่งที่ผมจัดการไปทั้งหมดครับมันก็คือสิ่งที่ถูกต้องอีกเช่นกันครับที่ผมสมควรที่จะทำนะครับพี่เพนก็มาย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ตัดสินใจได้คิดมานั้นมันคือถูกต้องทั้งหมดครับขอบคุณมากๆนะครับพี่หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับนอกจากจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์ขอบคุณพี่เพนกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ